เฮ้ยจินลิศ เฮ้ยจินลิศ คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดย Lottery Plus นก Plus ก็ได้ ไลน์ก็ดี คุณอ๊อดมาพร้อมกับเรื่องอ๋อคุณอ๊อดเนี่ยมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือบ้านผีริมคลองเมื่อ1 ปีที่แล้วนู้นเลยครับ ทั้งนี้คุณอ๊อดมาพร้อมกับเรื่องที่เพิ่งเจอมาสดสดร้อนร้อนๆเป็นทริปครอบครัวครับที่ได้ไปพักในพูลวิลล่าแห่งหนึ่งแต่ดันไปเจอกับเรื่องชวนขนลุกเรื่องนี้ครับ คุณอ๊อดมาพร้อมกับเรื่องนี้เลยฮะเรื่องที่เพิ่งเจอมามาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่8กับสายของคุณอ๊อดกันเลยครับสวัสดีครับคุณอ๊อด
สวัสดีครับ
โอ้โห หลับไปหรือยังก่อนหลับไปหรือยังก่อน
<laughs> ต้องเดาแล้วล่ะครับอย่างนี้จากเสียง
ไม่ต้องเดาแล้วแหละเสียงแห้งขนาดนี้หลับไปแล้วแน่นอน คุ
<laughs>
ณอ๊อดเอาน้ำมาจิบได้นะ
อ๋อเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคคุณอ๊อดเราไม่ได้คุยกันมา1 ปีเราคุยกันล่าสุดบ้านผีริมคลองเมื่อปีที่แล้ว
อืมใช่ครับ
แล้วก็หายไปเลยงานยุ่งอะสิ
ก็ด้วยครับพี่แล้วก็ไม่เจอด้วยแหละครับ
จนกระทั่ง <laughs> ท้ายที่สุดแล้วเจอจนได้
เจอ
แล้วมันเกี่ยวข้องกับบ้านนะสองเรื่องเลยนะก่อนหน้านี้บ้านผีริมคลอง อันนี้บ้าน
ถ้าย้อนกลับไปอีกก่อนหน้าย้อนกลับไปอีกก่อนหน้าเนี้ยบ้านแม่ยายผมก็เคยมาเล่าครับ
พูลวิลล่า นี่ไงนี่ไง คือ
ครับ
คนเราเนี่ยจะเจอผีเนี่ยมันไม่เลือกสถานที่หรอกอยู่ที่ไหนมันก็เจอ
<laughs> ครับ
บ้านเบิร์ดมันก็เจอได้อันเนี้ยกะจะไปเที่ยวกับครอบครัว ไปพักที่พูลวิลล่ากะจะไปแบบชิลๆเล่นน้องเล่นน้ำเจอผีหลอก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เฮ้ยแต่ชื่อของสถานที่พิกัดสถานที่เราไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
จังหวัดได้ไหมครับพี่
จังหวัดผมว่าได้
อ่าครับ
นะครับแต่ต้องถามก่อนว่าเรื่องที่เพิ่งเจอมาเนี่ยเจอมาเมื่อไหร่
วันหยุดยาวช่วงเข้าพรรษาเนี่ยครับที่ผ่านมาเดือนที่แล้ว
ช่วงเข้าพรรษาที่ผ่านมา
ครับประมาณเดือนที่แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
ครับใช่ใช่
ช่วงกลางๆเดือนที่แล้ว
ครับ
ยังไงไปเจออะไรมาคุณอ๊อด
อ่าฮะก็ คือมันผมมีวันหยุดยาวอยู่ประมาณสัก2-3 วันแค่นั้นแหละครับก็เลยไม่ได้ไปไหนไกลก็ที่ที่ไปนี่ก็ที่เพชรบุรีแล้วกันนะครับแค่นี้พอ
ครับ ครับ
ก็ ครอบครัวผมอะน้องสาวผมเขาเป็นมัคคุเทศก์
อืม
เขาก็จะ ชอบชวนหาที่เที่ยวเหมือนประมาณเขาจะรู้จักที่เที่ยวตรงนู้นตรงนี้มา
อ่า
หน่อยอะไรประมาณเนี้ยฮะแต่ด้วยความที่ว่าระยะทางระยะเวลาเรามีน้อย
อ่า
เราก็เอาใกล้ๆนี่แหละแต่เขาก็จะเป็นคนจัดหาที่พักเอง เขาจะเป็นคนจองให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ก็นัดวันกันไว้อะไรเรียบร้อยเขาก็ส่งรูปมาให้ผมดูด้วยนะก่อนหน้าที่จะไปว่า
ครับ
ตอนนั้นเขายังอยู่เวียดนามอยู่ก่อนจะกลับมาเขาส่งรูปมาให้ดูว่าเนี่ยที่เราจะไปพักที่ตรงเนี้ยโอเคไหมพี่ออส
อืม
ผมก็เห็นรูปมันน่ะ ต้องบอกก่อนว่าผมมันไม่เคยเที่ยวพูลวิลล่าเลยครับ
อืม
ครอบครัวผมมันไม่ไปแล้วก็ แฟนผมเองเป็นคนกลัวด้วย
ครับ
กลัวการไปเที่ยวแบบที่ว่าเป็นบ้านที่เขาปล่อยเช่าอะไรประมาณนี้เพราะเราไม่รู้ประวัติอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อ่ากลัวมีประวัติกลัวไปเจออะ
กลัวไปหมดกลัวอย่างนี้จะไม่เที่ยวจะไม่นอนประเภทนี้เลยครับ
อ่า อ่า ครับ
แต่ก็ไปเพราะว่าน้องชวนไปครับ
อืม
พอถึงวันที่ไปก็ ออกเดินทางผมว่าไปช้าผมแวะนู่นแวะนี่เขาไปถึงก่อน
ครับ
ก็พอไปถึงอ่ะก็ต้องบอกบรรยากาศกันครับว่ามันเป็นถึงแม้ผมจะไปเพชรบุรีบ่อยอะแต่ไอโซนเนี่ยผมไม่เคยไปเลย
อืม
แล้วรู้สึกว่ามันออกไปไกลออกไปค่อนข้างที่จะ ห่างๆเมืองอะไรประมาณเนี้ยครับ
อืม
ไม่น่าจะมีไอ้แบบ ไม่น่าจะเป็นสร้างพูลวิลล่าขึ้นมาแล้วน่าจะแบบว่าไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวอย่างนั้นอะไรประมาณนั้นนะครับ
อ่าอ่า อ่า
พอไปถึงก็อย่างที่เดาอะครับพอมันหลุดจากหมู่บ้านไปแล้วมันก็เป็น คล้ายๆบ้านจัดสรร เก่าๆอะครับโครงการที่ มองแล้วสีมันซีดบ้านทั้งหลายสีมันซีดมันลอกแล้วเหมือนเขาพร้อมใจกันทำโครงการเนี้ย
อืม อืม
เพื่อให้มันเป็นพูลวิลล่าทั้งโครงการเลย
อ่าคือมันมีอย่างนี้จริงๆนะหมายถึงว่าโครงการที่สร้างพูลวิลล่าขึ้นมาเพื่อให้คนซื้อแล้วปล่อยเช่า แล้วเขาจะมีเหมือนกับ
อ่าอารมณ์นั้นพี่
ระบบคือเขาดูแลให้มีพนักงานให้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับพี่
อ่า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 
แต่มันมีความเก่าของมันอยู่
อืม
ความเก่าสังเกตจากอะไรจากพวกสไลเดอร์พวกอะไรสระน้ำอะไรพวกนี้มันมีความเก่าความ
อ่า อ่า
บางหลังมันเหมือนไม่ได้ถูกเช่าหรือไม่ได้ปล่อยเช่าแล้วชำรุดไปแล้ว
โอ้โห
อะไรประมาณเนี้ยครับพี่
ครับ
ถ้าเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นล็อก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 เป็นบ้านชั้นเดียวครับ
อ๋อ
แล้วก็ซ้ายมือเราค่อนข้างจะเป็นเหมือนเป็นโครงการของเจ้าของแล้วเองเนี่ยมันใหญ่หน่อยแล้วเขาเขียนไว้ว่า เป็นเข้าเล่นน้ำฟรีอ่ะ
ครับ
เป็นสวนน้ำแบบไม่เสียตังค์อ่ะ
ครับ
ตรงนั้นก็จะพอมีคนมาเล่นนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ย แต่พอหลุดจากตรงนั้นไปจนถึงบ้านที่เราเช่าเนี่ยคือไม่มีใครอยู่เลย
อืม
แบบเงียบเลยแล้วก็ไม่ตรงปกเอาเรื่องพูดจริงๆไม่ตรงปกจากที่น้องผมส่งมาให้ดูตอนแรกเลยครับ
อืม ครับ
ครับ พอไปถึงน้องผมก็จอดรถรออยู่เรียบร้อยแล้ว ก็ถามว่ารอก็คือรอแม่บ้านเขามาเปิดให้อย่างเงี้ยฮะ ลักษณะบ้านมันก็เป็นบ้านชั้นเดียวบนพื้นที่กว้างๆแล้วก็
อืม
แพลตฟอร์มมันก็คงเหมือนบ้านพูลวิลล่าทั่วไปอะที่มีสระว่ายน้ำอยู่ด้านหน้าใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ไอตัวที่จอดรถเนี่ยก็อยู่ซ้ายมือ
อ๋อ
มันจะยาวทะลุเข้าไปถึงสุดหลังบ้านเลยที่จอดรถเนี่ยแล้วก็จะมีโต๊ะพูลตั้งอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ ครับ
ชุดหนึ่งครับ ผมไปถึงก็ เอารถเข้าไปจอดเรียบร้อยด้วยความที่ว่าให้คนอื่นเขาก็เก็บของเข้าห้องอะไรกันไปผมเห็นโต๊ะพูลอะ
อืม
จากที่บอกผมมันไม่เคยไปเที่ยวพูลวิลล่าไม่เคยอะไรเลยผมก็แค่นี้ผมก็ไม่เคยเล่นอ่ะอยากจะเข้าไปเล่นอะไรดู
ครับ
อีกอย่างคือให้คนอื่นเขาขนของไปแล้วก็หลบมาตรงนี้ บรรยากาศคือไอ้บ้านหลังเนี้ย ผมก็อยากจะถามเลยว่า จะถามน้องผมแล้วล่ะว่า เปิดเช่าครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
อืม
ครับเพราะว่า
อืม
มันเก่ามันฝุ่นนะครับพี่
ครับ
แล้วก็อุปกรณ์เสริมที่เขาเตรียมไว้ให้เราใช้มันค่อนข้างที่จะผุพังหมดแล้ว
อืม
โต๊ะบาร์อะไรทั้งหลายที่แบบว่าเอาไว้บริการคนนะครับ เห็นแล้วบรรยากาศมันไม่ค่อยน่าใช้อะของมันดูจะหยิบจะจับอะไรใช้แต่ละอย่างมันดูเก่าไปหมดเลย
อ่า
ที่ผมเห็นนะครับ ผมก็เดินเข้าไปโต๊ะพูลก่อนครับเข้าไป หยิบไม้หยิบเมยมาเล่นก็ วางไว้ละเกะละกะฮะ
ครับ
ลองเล่นเล่นไม่เป็นหรอกครับก็ไปนั่งก็ไปเล่นอะไรเงี้ยรู้สึกว่า ไอ้มุมที่เราไปอยู่เนี่ยมันเป็นมุมที่เข้าไปแล้วรู้สึกมันอึดอัดมันกดดันแบบว่ามันเป็นซอกๆอะครับพี่
อืม ครับ
ซอกด้านในสุดแล้วรู้สึกเหมือนว่า ผมรู้สึกบรรยากาศแปลกๆตั้งแต่ตอนที่ผมอยู่ในโต๊ะพูลตรงนั้นเลย
อืม อืม
มันกดดันมันเหมือนมีอะไรที่แปลกปลอมอยู่ตรงนั้น
ครับ
อยู่ได้พักเดียวครับพี่ผมก็รู้สึกว่าไม่เอาละวางแล้วก็ เดินออกมาทางด้านหน้าบ้านเพื่อจะเข้าไปสำรวจในบ้าน ก็มีสระว่ายน้ำครับแล้วก็เดินเข้าไปในบ้านเนี่ย ตัวบ้านซ้ายมือจะเป็นห้องนอนเรียงเข้าไปเลยสองห้องแล้วก็มีห้องน้ำครับขวามือจะเป็นโถงที่เขามีชุดคาราโอเกะไว้ให้เราบริการเราใช่ไหมครับ
อืม ครับ อืม ครับ
แล้วหลังจากชุดคาราโอเกะก็มีห้องนอนอีกห้องใหญ่ๆไอ้ที่เห็นตอนแรกเลยก็ไอ้ชุดคาราโอเกะเนี่ยตรงผนังข้างๆอะครับ
อืม
มันมีรอยเปื้อนเปื้อนแบบน้ำกระเซ็นสาดๆดำๆอะครับพี่
อืม อืม
ผมส่งมาด้วยส่งไปใน inbox นะครับพี่
ครับ
ครับ
เครื่องดื่มมั้ง
แล้วก็ ใช่เพราะว่า
<laughs> ครับ
เนี่ยครับผมเถียงกับแม่ผมเลยเพราะว่าแม่ผมอะ เขาเห็นก่อน
อ่า
เพราะว่าเขาเข้าไปสำรวจบ้านก่อนอ๊อด อ๊อดมีรอยเลือดด้วย
อ่า
คือต้องบอกก่อนว่าแม่ผมอะเขาจะกลัวการไปนอนนอกสถานที่เหมือนกัน
อ่า
แล้วก็ฟังฟังมาเยอะอะฮะ
ครับ
เออเขาก็อ๊อดมีรอยเลือดด้วยอะไรอย่างเงี้ยผมมาเรียกผมเลย
อืม
ผมก็บอกกับแม่ผมว่าถ้ามันมีใครทำอะไรพูดเล่นๆนะฮะ
อืม
ถ้ามันมีรอยเลือดใครฆ่ากันตายเขาก็ต้องปิดบังหมดไม่ใช่เหรอแม่เขาต้องทำใหม่หมดไม่ใช่เหรอแม่ใครจะเก็บเอาไว้อย่างนั้น
อ่า อ่าอ่า อันนี้มันโจ่งครึ่มไป
โอ้โหชัดเลยครับพี่
อันนี้มันชาร์จไปคือสีไม่ใช่ผมว่าเครื่องดื่ม
ครับ
กาแฟ ช็อกโกแลตอะไรอย่างนี้นะ
ประมาณนั้นครับพี่
เออถ้าเป็นสีเลือดสีอะไรพวกนี้มันจะเป็นสีแบบหนึ่ง
ครับ
อันนี้สบายใจได้
แล้วหลุดจากไอ้ตรงนี้ไปเนี่ยฮะ
ครับ <laughs> ครับไม่สบายใจอันอื่นแทน ครับครับครับ
<laughs> พอหลุดจากตรงนี้ไปครับมันก็มี
อ่า
ถัดจากห้องโถงข้างหน้าเนี่ยมันจะมีห้องอีกห้องหนึ่งที่เขาต่อเติมขึ้นมาหรือไงไม่ทราบครับ
อ่า
มันเป็นห้องกระจกเลยครับพี่
ครับ
เป็นกระจกเลื่อนสีชาๆนะ
อืม
ซึ่งมันจะไปทะลุเข้าไปเนี่ยพอผมเข้าไปดูเนี่ยมันจะเป็นห้องที่มีเตียงสองเตียงหันหัวชนกัน
ครับ
ครับ แต่แวบแรกที่ผมเข้าไปเนี่ยไอ้ที่มองว่าหันหัวชนกันเนี่ยผมมองว่าเหมือนกันเหมือนเป็นเงาสะท้อนของเตียงเตียงเดียว
อ่า
เพราะว่า มันเหมือนกันทุกอย่างไอ้เตียงสองเตียงเนี่ย
เออ เออใช่
อ่ะฮะ <laughs> ผมก็เลยว่าอะไรวะ เขาจัดวางผังแปลกๆแต่ก็ได้มองว่าความที่เป็นพูลวิลล่าเขาคงอาจจะต้องการพื้นที่ใช้สอยเยอะๆเพื่อที่บรรจุคนเยอะๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืม
ครับ เห็นผังห้องเรียบร้อยแล้วผมก็เดินหาว่าผมจะนอนห้องไหนก็สรุปว่าผมมาช้าสุดผมไปเล่นอยู่ข้างนอก
ครับ
เขาก็เลือกจองห้องนั้นห้องนี้เรียบร้อยก็เหลือห้องสุดท้ายครับ
อ่า
ห้องสุดท้ายข้างหลังก็ เข้าไปก็ ภายในห้องมันจะมีเตียงสองชั้นอยู่เตียงหนึ่ง
อืม
แล้วก็เตียงชั้นเดียวเนี่ยฮะผมก็แฟนก็กะว่าจะนอนห้องนี้แหละเพราะมันไม่เหลือห้องไหนแหละ
อืม
พอเข้าไปปรากฏว่าไอ้เตียงชั้นเดียวเนี่ย มันทรุดอยู่ข้างหนึ่ง
อืม
มันนอนไม่ได้เลยครับพี่
ครับ
เขาก็ผมก็อันนี้ผมก็เริ่มงงอีกแล้วว่า เขาถ้าเขาเปิดให้บริการโดยปกติไอ้อย่างเงี้ย มันต้องมีคน complain เขาอะไรใช่ไหมครับพี่
ใช่
เออแล้วก็ทำไมเขาไม่ซ่อมเมื่ออะไรเลย
อืมมันต้องซ่อมนะ
ครับ
เออ
มันดูแบบว่าทีวีอะไรทุกอย่างนี่มันไม่พร้อมใช้สักอย่างเป็นทีวีแบบหลังหลังหนาๆครับพี่แบบเก่ารุ่นเก่าครับ
ครับ
ผมก็เลยต้องได้นอนแค่ว่าไอ้เตียงเนี่ยเตียงเดียวคนเดียว ไอ้เตียงที่ทรุดเนี่ยส่วนแฟนผมก็ต้องนอนไอ้เตียงที่เป็นเตียงสองชั้นโดยนอนชั้นล่างซึ่งมันก็ตั้งเคียงกันนะครับ
อืม อืม
และที่มันน่ากลัวหน่อยก็คือว่าผมดันไปนอนติดผนังซึ่งทะลุออกไปมันคือไอ้โต๊ะพูลที่ผมรู้สึกว่า
อืม
ผมไม่โอเคกับมันตั้งแต่แรก
อ่า
ตรงนั้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ด้วยความที่มันเหนื่อยๆนะครับผมก็เลยมานอนอยู่ห้องนั้นแล้วเปิดแอร์นอน
อืม
ตื่นขึ้นมาอีกทีก็ประมาณสัก5-6 โมงเย็น6 โมงเย็นประมาณนั้นครับพี่
ครับ
ต้องบอกก่อนว่าผมมากันเนี่ยมากันทั้งหมด9 คนโดยมีเด็กเล็กๆอยู่2 คน
อืม
หลานคนโตผมชื่ออิด ไอ้คนนี้ก็คือว่าที่เกิดเรื่องอ่ะก็คือกับคนเนี้ยครับ
อืม
ผมเดินออกมาข้างหน้าบ้านก็ตรงชุดคาราโอเกะข้างหน้าก็ น้องสาวก็ร้องเพลงอยู่ลูกๆผมก็เล่นกีตาร์เล่นอะไรกันอยู่อะฮะ
ครับ
ผมก็ ตั้งใจจะชวนเด็กๆเนี่ยออกไปหาซื้ออะไรซื้อกับข้าวซื้ออะไรกลับมากินกัน ก็เห็นนะมองสำรวจว่าใครอยู่ตรงไหนบ้าง
อืม
ผมก็เห็นว่าไอ้หลานอิดผมเนี่ย นอนอยู่บนเตียงในห้องกระจก ที่ผมว่า ตรงเลยจากตรงโถงคาราโอเกะเรามองเข้าไปก็เห็น
อืม อืม
ลักษณะที่เขานอนก็คือ นอนเหมือนนอนคว่ำแล้วก็หงายหน้าเหมือนเอามือเท้าคางอะครับแล้วก็หันมองจากกระจกเนี่ยออกมาหาเราตรงโถง
อ๋ออ๋อ อ๋อ ครับ
ไอ้โถงคาราโอเกะนั่นนะ
อ๋อ
ผมก็เห็นโอเคครบคนเพราะว่ากลัวเด็กๆจะไปเล่นน้ำเล่นท่าแล้วไม่มีใครดูฮะ
อืม
โอเคผมก็มานั่งดูน้องสาวร้องเพลงนั่งอะไรอยู่สักพักหนึ่งจนเวลามันได้ละเดี๋ยวออกไปดีกว่า ผมก็เลยเดินไปที่ห้องกระจกนะผมก็ไปเลื่อนกระจกอีทไปออกไปข้างนอกกัน
อืม
ปรากฏว่าไอ้ห้องกระจกไม่มีใครอยู่นะคน
ครับ
ทั้งๆที่เมื่อกี้ตอนที่น้องร้องเพลงอะไรอยู่เนี่ยผมก็เหลือบตามองอยู่ก็นอนเท้าคางอยู่นั่นนะครับ
อ่า อ่าอ่า
อีทไป เลื่อนกระจกพึด
หาย
อ้าว หายไม่มีคน
อ่า อ่า
และจังหวะนั้นน่ะที่ผมเรียกอีดไปอีดไปอะไรเงี้ยแม่ผมก็เดินเข้าไปอีกห้องหนึ่ง
อืม
ห้องนอนที่อยู่ซ้ายมืออีกฝั่งมุมหนึ่ง
ครับ
ไปจูงไอ้อิดออกมา
อ่า
ไปไปอะไรเงี้ย แม่ผมก็ถามว่าแม่บอกเนี่ยอ๋อเนี่ยอิดอยู่นี่ไหมครบแล้วอะไรอย่างเงี้ย ผมก็งงเอ้า แล้วเมื่อกี้อิดอยู่นี่แล้วนั่นทำไมไปแม่ไปจูงมาจากห้องนอนห้องนั้น
แสดงว่าห้องที่เราเห็นเขานอนคว่ำแล้วก็เหมือนกับเอามือเท้าคางอยู่
เอามือเท้าคางหันมองออกมาหาเราเนี่ย
ถ้าเขา ถ้าเขาจะย้ายห้องเขาต้องผ่านเราเราต้องเห็น
ครับ ใช่ครับต้องเดินผ่านโถงเพราะว่าห้องที่แม่ไปเรียกอยู่อีกมุมเลยครับ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
ผมก็แต่ก็คือหลานผมว่าแหละเมื่อกี้ผมก็มองแต่ว่ามันเป็นกระจกชาฮะก็เห็นนะเห็นเป็นเด็ก ก็งงแล้วผมก็เลยถือโอกาสเข้าไปสำรวจในห้องแม่เลยว่าอะไร ก็เห็นว่ามี iPad วางมีขนมวางแม่บอกอิดนอนคนเดียวตั้งนานแล้วเนี่ยอิดก็นอนเล่น
อืม
iPad อยู่นี่ไงอะไรเงี้ย
อืม
เนี่ยเรื่องหนึ่งแหละครับที่ผมเห็นแล้วผมก็งงแต่ก็ยังไม่ได้เล่าให้ใครฟังหรอกครับเพราะมันก็เวลามันก็ต่อเนื่องกันไป
อ่า
ผมก็พาออกไปซื้อของซื้ออะไรกลับมาคืนนั้น ก็ไม่ได้อะไรมากครับนั่งกินอะไรกันหน้าบ้านนิดหน่อย ครับ พอถึงเวลานอนก็ เด็กๆลูกผมสองคนก็มานอนห้องอื่นนะคือแบบว่าตื่นเต้นกับการที่มีห้องหลายๆห้องก็แยกกันไปนอนหมด
อืม
ทุกคนผมก็นอนห้องนั้นกับแฟนซึ่ง ก็อย่างที่บอกครับเตียงมันพังก็นอนคนละเตียงเนี่ยแหละฮะ
ครับ
ก็ ไม่รู้ว่าตอนไหนที่ตื่นขึ้นมาฮะ ผมว่าแฟนผมเอามือข้ามเตียงมาเลย
อืม
ผลักผมตื่น
อืมอืม
ไอ้จังหวะที่ผมตื่นขึ้นมาเนี่ยแฟนผมนั่งแบบว่า คือมองลักษณะคือคงยังไม่ได้นอนหรอก
ครับ
หรืออาจจะตื่นมานานแล้ว
อืม
นั่งแล้วก็เอามือจุปาก แล้วก็ นั่งนิ่งๆเลยเอามือจุปากแล้วเหมือนประมาณว่าให้ผมฟังอะไรสักอย่าง ผมก็นอนเงี่ยหูฟังว่าอะไรวะอะไรเงี้ย
อืม
ก็ได้ยินเสียงมันเป็นเสียงที่จับทิศทางได้มันมาจากหน้าบ้านเนี่ยครับ
ครับ
เป็นเสียงผู้หญิงมีอายุหน่อยเหมือนถ้าเป็นลักษณะคือเหมือนคุณป้ากับหลาน
อืม
ป้าที่ดุหลาน มีเสียงเด็กมาด้วยไงฮะแต่มันจับใจความไม่ได้
อืม อ่า
เป็นเสียงตวาด
ครับ
แล้วก็อารมณ์ประมาณว่า เราจะได้ยินมูฟเมนต์ของเสียงเดินจากตรงเนี้ยมันเหมือนเดินจากท้ายซอยผ่านทางบ้านเราดุ
อ่า อ่า
ผมก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดู
ครับ
ในเวลาก็ตีสองตีสามแล้วนี่หว่าอะไรเงี้ย
อืม
แต่ผมก็บอกแฟนผมว่าอะไรอะ เราก็พูดกับแฟนผมเลยว่า ผีใช่ไหม <laughs> เราก็ถามเขาอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
คือเข้าใจว่าผีใช่ไหม
ครับ
แฟนผมก็บอกว่า ไม่ให้พูดอะไรเงี้ยแต่ผมก็พูดมาเลยว่าถ้าเป็นผีเนี่ยเขาคงไม่แบบมีเดินให้ได้ยินชัดขนาดนี้หรอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ผมก็ โอเค บอกแฟนผมอย่างนี้แล้วผมก็นอนต่อผมก็ไม่สนใจแล้วอะไรเงี้ย
อืม
คราวเนี้ย ผมไม่รู้ผมก็นอนไปได้สักแป๊บหนึ่งอะฮะ
ครับ
เอาอีกแล้วลุกเรียกขึ้นมาอีกแล้วแฟนผมเรียกขึ้นมาท่าเดิมเลยครับ
อืม
นั่ง แล้วเขาก็บอกว่า ได้ยินไหมพี่ออได้ยินไหม
อืม
คราวนี้เขาบอกว่า เขาได้ยินเสียงไอ้โต๊ะพูเนี่ย มันดังกริ๊กเหมือนประมาณว่าใครมาเล่น
ครับ อ่า
แล้วมันอยู่ติดกับผมเลยไอ้โต๊ะพูลเนี่ยโดยที่มีม่านกั้นเลยเด้อ
อืม
ผมก็ไม่กล้าเปิดดูจริงๆนาทีนั้นน่ะ
ครับ
เพราะว่ากลางวันผมก็รู้สึกไม่ดีอยู่แล้วแล้วถ้าเผื่อผมเปิดไปแล้วผมไปเจออะไรเงี้ยื
อืม อ ม
มันติดนิดเดียวพี่ผมก็ไม่กล้าแต่ผมไม่ได้ยินนะครับพี่เสียงเนี้ย
อืม
แต่แฟนผมบอกว่าไอ้เสียงโต๊ะพูลนี่แหละมันเป็นเสียงที่ปลุกเขาขึ้นมาทุกครั้ง
ครับ
แล้วเขาก็จะได้ยินเสียงป้าเสียงอะไรนะเดิน แต่ผมอะก็ยังได้ยินเสียงป้านั้นแว่วๆอยู่นะ
ครับ
ไอ้ครั้งที่สองเนี่ย ซึ่งก็ถ้าเผื่อเขาใครจะมาเดินไปเดินมาเป็นระยะเวลาขนาดนั้น
อืม
ช่วงเวลาตีสองตีสามใช่ไหมฮะ
อืมครับ
นั่นแหละครับ ก็ ทำให้ผมก็ลุกขึ้นมาฟังอยู่พักหนึ่งก็ได้ยินเสียงป้านั้นแว่วๆอยู่โดยตลอดแต่เสียงโต๊ะพูลเนี่ยแฟนผมได้ยินอยู่คนเดียว
อืม ครับ
ผมก็ หลับครับเอาจริงๆผมง่วงหลับต่อแต่ผมตื่นขึ้นมาอีกทีนี้ตอนเช้าแล้วเนี่ย
อืม
แฟนผมไม่อยู่ในห้องแหละ
ครับ
แฟนผมออกไปสำรวจคือไปถามทุกคนเลยแม่ผมน้องสาวน้องเขยผมอะด้วยความที่แกคงทั้งคืนอะแกคงคิดในใจว่า ถ้าห้องเราได้ยินน่ะแล้วเป็นห้องท้ายสุดน่ะ
อืม
ห้องข้างหน้าต้องได้ยินดิอะไรเงี้ย
อืม
ปรากฏว่าทุกคนน่ะในบ้านเราอะที่อยู่ในห้องที่กระจายไปต่างๆไม่มีใครได้ยินเสียงนี้เลย
ครับ
สักคนนะครับมีแต่น้องมีแต่แฟนผมคนเดียวเนี่ยที่ได้ยิน
อ่า อ่า
ครับ แล้วก็แกก็ สงสัยข้อแรกคือว่าทุกคนได้ยินหรือเปล่าก็สงสัยข้อสองคือมันมีใครอยู่บ้านไอ้หมู่บ้านที่เราอยู่เนี่ย
อืม อ่า
แฟนผมเดินออกไปหน้าบ้านเลยครับเดินสำรวจบ้านรอบข้างเลย ก็ปรากฏว่าอย่างที่ผมเล่าให้ฟังตอนต้นนะครับ
ครับ
มันไม่มีใครอยู่ครับพี่หมู่บ้านที่เราอยู่เนี่ย
เฮ้ย ส่วนมากจะร้างเหรอ
แทบทั้งหมดเลยครับพี่
เฮ้ย
จะเหลือแต่เรากับไอ้ฝั่งตรงข้ามนั้นที่เขายังไม่ได้เปิดให้บริการที่ผมบอกว่าให้คนมาเล่นน้ำฟรีครับ
อ่า อ่า
ไอ้ตรงนั้นน่ะมันยังไม่เปิดให้บริการมันยังเช้าอยู่เลยครับพี่
ครับ ครับ
เรียกได้ว่าเมื่อคืนนี้แทบจะเป็นบ้านเราหลังเดียวครับที่อยู่ในโครงการเนี่ยครับ
อ่าอ่า
เนี่ยครับก็เลยเป็นทำให้เราเกิดเรื่องนี้ขึ้นมาว่า
อ่า
เราได้ยินเสียงแปลกๆกับได้เจอเหตุการณ์แปลกๆจากบ้านหลังนี้ครับพี่
ครับ ครับ
เนี่ยครับข่าวๆที่
อันนี้คือหมายถึงว่า
เจอมา
คืนเดียว
คืนเดียวครับพี่
อ่ะแล้วอีกคืนหนึ่งคือไม่ได้พักละ
ไม่ครับไม่
อ๋อถ้าพักไม่แน่นะคุณอ๊อด
ครับ
อาจจะมาให้เห็นเป็น <laughs> ตัวเป็นตัวตัวเลยก็ได้นะคือ
แล้วผมก็เลยเล่าเรื่องเนี้ยไอ้เรื่องไอ้อิดเนี่ยเรื่องเด็กที่เห็นในเงาเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
ให้ทุกคนฟัง ก็พอทุกคนได้ฟังอย่างนี้ก็ไม่มีใครคิดจะอยู่ต่อนะครับ
อืม
เนี่ยครับ
อ๋อซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่าน้องสาวอะไปเอามาจากไหน
<laughs> เขาจองผ่านเว็บนี่แหละครับพี่ ในไอเว็บเอเย่นสักอย่างนี่แหละครับแต่ว่ารูปมันไม่เหมือนเลยครับพี่
ในรูปเป็นอีกอย่างหนึ่งสวยเลย
โอ้โหใหม่สีสดใสเลยครับพี่
รูปตอนที่เขาเปิดใหม่ๆไง พอเวลามันผ่านมาปุ๊บมันก็เลย
<laughs> ประมาณนั้นครับพี่
ซีดไปบ้างตามกาลเวลาพังไปบ้างตามกาลเวลา แต่ไม่ยอมเปลี่ยนรูปไม่ยอม
<laughs> ประมาณนั้นครับ
รีโนเวท
โอ้โห
ไม่ซ่อม
คนละเรื่องเลยครับพี่
แพงปะ
เออมันก็ rate ประมาณสัก4-5,000นะครับพี่เขาคิดเป็นหัวใช่ไหมประมาณนั้น4-5,000นะครับพี่ปกติมั้งครับมันเป็นปกติของโซนนั้นนะครับ
ก็ปกติ ก็ปกติก็มันไม่ได้แพงไม่ได้ถูกอะไรแต่แบบโหดูจากสภาพอ่ะถ้าเล่าตามสภาพนะผมว่าออกไปทางแพง
ใช่ใช่
คือสภาพไม่น่าถึงอ่ะเพราะว่ามันมีเตียงพังสไลเดอร์มันก็ซีดๆหน่อย
<laughs> ใช่ครับ
ด้วยอะไรหลายอย่างจริงแล้วมันแบบมันต้องแบบใกล้ทะเลหน่อยนี่ไม่เลย
มัน มันใช้ใช่มันใช้ได้ไม่สมบูรณ์ของที่มีให้ก็ใช้ได้บ้างไม่ได้บ้างครับพี่
อ่า อืม อ่า
เตียงพังอย่างที่ว่าอย่างเงี้ยโอ้โห นั่นนะครับที่ว่า
แต่มันคือ การสุ่มดวงนะการไปพักอะไรพวกเนี้ย
ครับ
บางคนชอบบางคนอาจจะชอบ แต่ เดี๋ยวนี้พูลวิลล่าเปิดเยอะแยะมากมายสวยๆก็มี คลาสสิกก็เยอะ ไม่ตรงปกก็พอมีนะ <laughs> อยู่ที่ว่าจะไปเจอแบบไหนถูกไหม
ครับ
เออนะฮะนั่นคือครั้งหนึ่งที่ไม่เคยคิดจะไปเลยไม่ชอบเที่ยวเลยพูลวิลล่าแต่มันก็ต้องไปเพราะว่าน้องสาวจองไว้
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีโอกาสจะไปอีกไหม หมายถึงว่าพูลวิลล่าทั่วไป
โอ้โห คงไม่สะดวก
<laughs> ไม่ใช่แนว
<laughs> ใช่ใช่ครับ
เออนะครับโอเคคุณอ๊อดนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องตื่นกี่โมงไปทำงานครับเนี่ย
เออก็เนี่ยครับเวลาปกติ8 โมงเนี่ยครับไปทำงาน <laughs> โอ้แต่นอนเก็บมาแล้วนอนเก็บหมดแล้ว
โอ้ยตายแล้ว เดี๋ยวได้น่าจะได้อีกสักงีบหนึ่ง
ใช่ครับผม
โอเคคุณอ๊อดยังไงขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้พวกเราได้ฟังนะคุณอ๊อดนะ
ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ เฮ้ยจินลิศ เฮ้ยจินลิศ หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับสนับสนุนโดย Lottery Plus นก Plus ก็ได้ไลน์ก็ดี